บทที่ สองพันแปดสิบสาม การโจมตีสามเท่ากายเนื้อและจิตวิญญาณ กูฟูชกออกไปและกลิ่นอายของขอบเขตฝั่งโน้นทำให้ต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวรู้สึกถึงภัยคุกคาม ร่างต้นไม้สูงล้านเมตรสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและเถาวัลย์กับกิ่งก้านจำนวนมากก็งอกออกมาพันเข้ากับพลังแห่งกฎเกณฑ์พุ่งเข้าใส่หมัดของกูฟู นิ้วของหลินโม่อยู่แตะเบาๆและแสงสีแดงก็ระเบิดขึ้น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังมาจากต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและการเคลื่อนไหวของมันก็หยุดชะงักลง หลินโม่อยู่ไม่ได้หยุดเปลวไฟลุกโชนในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและดวงตายักย้ายที่น่าสะพรึงกลัวก็เปิดออก ดวงตาแห่งอันเดดจ้องมองไปการโจมตีทางจิตวิญญาณพุ่งเข้าใส่ต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวอย่างหนัก ต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวกรีดร้องอีกครั้งและการเคลื่อนไหวของมันก็แข็งทื่อไป การโจมตีทางจิตวิญญาณสองครั้งไม่สามารถทำอันตรายมันได้มากนักเพียงแค่ขัดขวางการโจมตีของมันแต่นั่นก็เพียงพอแล้ว ดาบสังหารวิญญาณตามหลังดวงตาแห่งอันเดดอย่างกระชั้นชิดเปิดฉากการโจมตีทางจิตวิญญาณครั้งที่สาม หลินโม่อยู่ไม่มีเวลาเพิ่มน้ำสีรุ้งและพลังศรัทธาให้กับดาบสังหารวิญญาณ การโจมตีทางจิตวิญญาณสามครั้งมาติดติดกันภายในเวลาน้อยกว่าครึ่งวินาทีและผลกระทบต่อต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวจะไม่เกินหนึ่งวินาที ในวินาทีนั้นหมัดของกูฟูทำลายเถาวัลย์จำนวนมากและไปถึงต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว หมัดของกูฟูกระแทกเข้าที่มันทะลุทะลวงเข้าไปในร่างกายของมันแล้วระเบิดภายใน รูขนาดใหญ่ถูกระเบิดบนร่างต้นไม้ขนาดมหึมาเกือบจะตัดมันออกเป็นสองส่วน แสงสีเขียวกระพริบและกฎเกณฑ์ธาตุไม้ที่กว้างใหญ่ก็พุ่งเข้ามาพยายามรักษาบาดแผล อย่างไรก็ตามบาดแผลนั้นถูกพันด้วยกฎเกณฑ์อันเดจำนวนมากและพลังแห่งความตายกำลังกัดกร่อนบาดแผลทำให้การฟื้นตัวช้ามาก เมื่อหมัดของกูฟูถูกกระตุ้นหลินโม่อยู่ได้ใช้พลังความตายจำนวนมาก เขาเลื่อนระดับชั่วคราวไปสู่ระดับเทพศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดด้วยความช่วยเหลือจากคาถาต้นกำเนิดและยังได้รับพลังกฎเกณฑ์บางส่วน ผนวกกับความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติของกฎอันเดดแม้แต่ต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็ยังต้องใช้เวลาในการกำจัดมัน ยันแสงสามดวงห้าชิ้นบินออกไปกระตุ้นพร้อมกันและตกลงบนราชาโครงกระดูกทั้งห้าองค์ ภายใต้ผลของยันแสงสามดวงการไหลของเวลาสำหรับราชาโครงกระดูกก็เปลี่ยนไป หนึ่งวินาทีในโลกแห่งความเป็นจริงกลายเป็นสามวินาทีสำหรับราชาโครงกระดูก ความถี่ในการโจมตีของราชาโครงกระดูกเพิ่มขึ้นสามเท่าในทันทีและแสงดาบก็ตกลงมาเหมือนพายุตัดเถาวัลย์นับไม่ถ้วนและเข้าถึงต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ในชั่วพริบตาการฟันดาบนับหมื่นครั้งก็ร่วงลงสร้างบาดแผลมากมายบนลำต้นของต้นไม้และชิ้นส่วนเนื้อไม้ถูกตัดออกไปนับไม่ถ้วน ต้นไม้ยักย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวสั่นสะเทือนร่างกายอย่างบ้าคลั่งและเถาวัลย์ใหม่ก็งอกออกมาจากจุดที่ถูกราชาโครงกระดูกโจมตีฟาดใส่ราชาโครงกระดูก ร่างกายที่แข็งแกร่งของราชาโครงกระดูกถูกเฆี่ยนออกไปด้วยรอยแตกนับไม่ถ้วนจวนเจียนจะพังทลายลง ผู้นำกองทัพแถวหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังหลินโม่อยู่รักษาบาดแผลให้กับราชาโครงกระดูก ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวดึงเถาวัลย์ออกมามากขึ้นผูกมัดราชาโครงกระดูกทำให้พวกเขายากที่จะเคลื่อนไหว จากนั้นเถาวัลย์ก็ใช้แรงทำให้ราชาโครงกระดูกบาดเจ็บสาหัสแตกสลายไปในจุดนั้นทำให้ผู้นำกองทัพไม่มีเวลาที่จะรักษาพวกเขา แต่ในวินาทีต่อมาราชาโครงกระดูกก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและยังคงโจมตีต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวอย่างดุเดือด ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวกำลังจะคลั่งตายมันไม่สามารถฆ่าราชาโครงกระดูกได้ ไม่เพียงแต่ราชาโครงกระดูกเท่านั้นแต่กองทัพอันเดดก็ไม่มีที่สิ้นสุดฟื้นคืนชีพหลังจากถูกฆ่า ดาบสังหารวิญญาณกลับมาและหลินโม่อยู่ก็นำน้ำสีรุ้งหนึ่งร้อยหยดและพลังศรัทธาหนึ่งล้านส่วนออกมาดันพลังของดาบสังหารวิญญาณให้ถึงขีดจำกัด ดาบสังหารวิญญาณโจมตีอีกครั้งเปิดฉากการโจมตีทางจิตวิญญาณตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว การโจมตีทางจิตวิญญาณครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนๆมากเกือบจะทำลายโลกวิญญาณของต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว วิญญาณได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็ฟาดใส่หลินโม่อย่างโกรธจัด เถาวัลย์ทะลุผ่านกำแพงอวกาศและปรากฏขึ้นตรงหน้าหลินโม่อยู่ในทันทีหลินโม่อยู่ไม่ได้หลบหลีกอาศัยดาบทองคำสกัดกั้นเถาวัลย์ไว้อย่างมั่นคง โล่สีทองบิดเบี้ยวภายใต้การโจมตีแต่มันดูเหมือนจะสามารถทนได้อีกไม่กี่วินาที ราชาโครงกระดูกซึ่งแตกสลายไปอีกครั้งก็ไม่ฟื้นคืนชีพและหายตัวไปพร้อมกัน ในวินาทีต่อมาหลินโม่อยู่ก็เรียกราชาโครงกระดูกอีกครั้งบัลลังก์หัวกะโหลกปรากฏขึ้นในเปลวเพลิงและราชาโครงกระดูกก็ลุกขึ้นมาเหวี่ยงดาบเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของเถาวัลย์ให้กับหลินโม่อยู่ กลิ่นอายของคาถาต้นกำเนิดก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งบนตัวหลินโม่อยู่ คาถาต้นกำเนิดเสริมกำลังทหาร ความเสียหายของกองทัพอันเดดเพิ่มขึ้นสิบเท่าและพลังการต่อสู้ของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก จากนั้นก็ถึงคิวของน้ำสีรุ้งและพลังศรัทธา หลินโม่อยู่ใช้ยุทธวิธีนี้หลายครั้งและได้ผลเสมอ เมื่อคาถาต้นกำเนิดสองคาถาถูกกระตุ้นหลินโม่อยู่ก็ยกดาบทองคำขึ้นเช่นกัน คาถาพิฆาตเทพ พิฆาตเทพครั้งที่สองมีพลังมากกว่าครั้งแรกสิบเท่า ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวขนลุกชันรับรู้ถึงอันตรายอย่างยิ่งยวด พลังของอวกาศไหลลงมาก่อตัวเป็นกำแพงอวกาศรอบตัวมันพยายามใช้กฎอวกาศเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของหลินโม่อยู่ แต่ดาบพิฆาตเทพเพิกเฉยต่อกำแพงอวกาศระเบิดเข้าใส่ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวโดยตรง แสงดาบส่องประกายเหมือนดวงดาวแล้วระเบิดออก ตูม รูขนาดใหญ่หกรูถูกระเบิดบนต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวเกือบจะเจาะทะลุร่างมหึมาของมัน กฎเกณฑ์ธาตุไม้พุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งพยายามรักษาบาดแผลแต่ผลลัพธ์ก็ย่ำแย่ ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวขยายขนาดร่างกายของมัน พลังของมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยแต่การป้องกันของมันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ดวงตาของหลินโม่อยู่เป็นประกายด้วยความเยาะเย้ยเล็กน้อยดูเหมือนว่าแกจะโง่จริงๆไม่สามารถเข้าใจกฎอวกาศที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวคำรามด้วยความโกรธไอ้สารเลวแกไม่เข้าใจเลย หลินโม่อยู่กล่าวว่าแกมีกฎอวกาศแต่ไม่สามารถเข้าใจมันได้ช่างน่าเสียดายจริงๆสติปัญญาของแกดีกว่าสัตว์ป่าเล็กน้อยเท่านั้น กฎอวกาศบนตัวแกเป็นการดูถูกโดยสิ้นเชิง คำพูดของหลินโม่อยู่เป็นการเยาะเย้ยอย่างยิ่งทำให้ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวโกรธจัดยิ่งขึ้นและการโจมตีของมันก็บ้าคลั่งมากขึ้น กฎเกณฑ์ธาตุไม้ประตูขึ้นวิวัฒนาการเป็นต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วนในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวซึ่งทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากพลังกฎเกณฑ์ ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวเหล่านี้มีพลังการต่อสู้ของเทพศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง หลินโม่อยู่ส่ายหัวแข่งกันที่จำนวนงั้นหรือแกตามหลังฉันมากนัก ด้วยความคิดเดียวเทพโครงกระดูกนับพันล้านตัวก็พุ่งออกมาเต็มท้องฟ้าและโอบล้อมต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวอีกครั้ง ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่วิวัฒนาการมาจากกฎเกณฑ์ธาตุไม้ก็ถูกเทพโครงกระดูกท่วมทับเช่นกันไม่สามารถสร้างความปั่นป่วนใดๆได้ ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวโกรธจัดนับตั้งแต่การต่อสู้กับหลินโม่อยู่เริ่มต้นขึ้นมันไม่เคยได้เปรียบเลย ไม่เพียงแต่ได้รับบาดเจ็บวิญญาณก็เจ็บปวดอย่างมากและบาดแผลก็ยากที่จะรักษาแต่ก็ไม่มีทางรับมือกับหลินโม่อยู่ได้เลย เพียงแค่ทะเลโครงกระดูกที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เพียงพอที่จะฆ่ามันไปได้นานแล้ว ตอนนี้หลินโม่อยู่ยังมาดูถูกมันด้วยคำพูดเปิดเผยบาดแผลที่ลึกที่สุดของมัน มันคำรามอย่างไม่มีเหตุผลแกไม่รู้อะไรเลย ยิ่งแกเข้าใจกฎอวกาศมากเท่าไหร่ แกก็จะยิ่งตายเร็วขึ้นเท่านั้น หลินโม่อยู่รู้จากการตอบสนองของมันว่าการคาดเดาของเขาถูกต้องมันจะต้องถูกเผ่าพันธุ์เงือกแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวมุ่งเป้า หากมันยังคงเข้าใจกฎอวกาศต่อไปเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์เงือกแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวจะมาตามหามันด้วยตนเอง ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวคำรามด้วยความโกรธปล่อยเสียงคำรามออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงสั่นสะเทือนอวกาศแพร่กระจายออกไปหลายพันล้านไมล์ปลุกอสูรดาราที่มีพลังอำนาจตัวอื่นๆขึ้นมา